หิวกันหรือยังครับ ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะครับ มีเส้นหมี่เส้นเล็กนะครับ อันนี้เส้นหมี่ครับ หิวก็แวะมาได้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ใส่น้ำปรุงก๋วยเตี๋ยวครับ ใส่กระเทียมเจียวหอมๆครับ ตามด้วยผักชีโรยหน้าให้สวยงามครับ เติมน้ำซุปเข้มข้นครับ แซ่บอีหลีว่าซั่น ได้แล้วครับ สองถ้วยครับ เส้นเล็กเส้นหมี่ครับ จัดไปครับ แซ่บแซ่บ